ว้าวว้าวน่ารักแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆยิ้มสักนิดส่งซิกนิดสักหน่อย return fucking lit มีแน่บอยแล้วนี่เธอเมาหรือยังในกระเป๋าไม่เคยมีแบงค์พันมีแต่ไอ้นั่นพาคุณมาได้เหมือนกันหมายถึงไมโครโฟนโว้โว้ I got microphone โว้โว้โว้ yeah I got microphone เธอรับ in my zone แล้วคุณจะไม่ alone oh yeah music กำลังโดน feeling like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  okay รู้จะร้องสักเพลงไหมไม่เอานะไม่ต้องเกรงใจวงเสียงมีฟาซอนโดเลย ให้พวกพี่น่ะเดินเซพี่มีสองไม้แต่พวกพี่มีสองใจโอเค นั่นชื่ออะไร oh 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 what's your name และนี่คุณเป็นใคร Tell me tell me baby
เหลือตรงนี้นะครับ ไปแล้วนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ เราไปข้างนอกกัน ปล่อยให้
แบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ
บ๊ายบาย
นิดสักหน่อย
ไปดื้อนะ
เธอมา
ไปต้นนะ
ในกระเป๋าไม่เคย
ไม่ยกเลขกับใครนะ
มีแต่ไอ้นั่นพาคุณมาได้เหมือนกันหมายถึงไมโครโฟนโว้โว้ I got microphone โว้โว้โว้ yeah ก็เห็นเธอมานานเลยกดติดตามเป็นทวิตเตอร์ Let me buy you a drink เพราะอยากเป็นว่ากู sister
ล้างจานเสร็จกรอกน้ำต่อครับ
กับไม่เธอได้จับเธอได้รู้สึกดีมากกว่าอะไร That was in my cup in my cup Video dirty coke ดื่มเสร็จแล้วลงไป